สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง บ่าวลอน ชาแนล พี่น้อง สบายดีตอนใกล้สิเที่ยง ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาหาซื้อกับข้าวกับน้ำอีกแล้วเนาะ <laughs> สบายดีวันวันพุธ อากาศยิ่งครึ้มฝนสิตก โอ้ล่ะก๋วยเตี๋ยว อ่ะลูกค้าคือบ่หลายมื้อนี้ บ่ทันออกมาบ่ ฮะ <laughs> ฝนสิตกนี่เนาะ ได้หยังเด้มากินมื้อนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง คนก็บ่ทันออกมาหลายบ่ทันเที่ยงเนาะ เดี๋ยวไปหาซื้อก้อยมากินก่อนพี่น้อง เอาหยังดีวะ คิวยาวบ่ปะ เอาก้อย ขมๆหน่อยหนึ่งได้ปะบ่ขมแห้งปานใด โอ้ ซื้อผักสมไปกินกัน ลุง <laughs> ซื้อหยังคือกัน เอาหมากสมบ่หรือเอาหยังดีเนาะมื้อ
หวานมันอันนี้นิ่มจังไหมเจ้าบอก มีค่าจ้างบ่เป็นหยังเอาไปโหลดเอาไปก่อน เราจะเนี่ย ให้เราไปก็ได้ คือกัน
โอ้มื้อนี้เหลือหลายนะลุงเนาะ
คืออย่างว่าแต่ละมือบ่คือกันเนี่ย
ม่วง
จิ้มยัง
เอาหมกม่วงเบาลุง คือเก่า
กรอบดีได้บ่
เอาคือเก่าเด้อ
สับปะรดแตงโม
มีหลายอย่างนะ
มะม่วงทำอะไร
แตงโม มันยมดองม่วง
ม่วงสับปะรดเอา
บักเป็นตะลุเป็นตะลุบ
ให้ดูลูก
บ่ มันจะมองเบ้าละ
เรียบร้อย วิ่งปิงก็มี
ลุง
ไม่รถของพี่เลย
ลุง มีแบงค์ย่อยอยู่บ่พอแรกเนี่ย
นี่ แลกแลกแลกแป้งยัง
แบ่งยังก็ได้แบ่ง
แบงยังไงได้แบงแบงพัน
ของของของผมแบ่งพัน
แบงพันแลกแบงร้อยป่ะ
แบ่งร้อยก็ได้แบ่งยังก็ได้แบ่งแบ่งห้าร้อยก็ได้แบ่ง
นะครับเป็นแบงห้าร้อยปุ๊บพี่ว่าพี่ได้แบงร้อย
แบ่งร้อยไว้ก็ได้ลุง
ได้ขนาดเป็นคือแสว่าลูกค้าคุณต้องเห็นมาว่ะ
แล้วยังหมดเที่ยงแน่นี่ออก
พยานพยานคนเนี่ย
ออกมาก่อนเด้อเฮ็ดงานเมาเนาะพี่น้อง
เป็นพยานนี่นะแบงค์พันเนี่ยแบงค์พันเนี่ยแบงค์ร้อยเนี่ย เป็นบ่
เบิ่งดีๆก่อนได้อลุงผมเบิ่งบ่เป็นเด้มันจังไดจังได
อ่าแบงค์พันเนี่ยแบงค์ร้อยอ่ะโอเคจบ
บ่แม่นจัง
แบงค์พันเนี่ยแบงค์ร้อยเนาะ
แบ่งร้อยสิบใบลุง
โอ้ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แบงค์พันแรกแบงค์ร้อยคนเลยจะบ่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคนี่นะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณนะลุงเด้อ
แบงค์พันแรกแบงค์ร้อยผู้ ผู้
เดี๋ยวไปซื้อข้าวต่อบัดนี้ ซื้อข้าวก่อนพี่น้อง ค่าเอาข้าวสี่ห่อข้าวเหนียวสี่ห่อครับ ได้แล้วพี่น้อง ไปก้อยกับข้าวเหนียว <laughs> เอาไปขัวก้อยก็ได้ไม่ได้กินดิบดอก เนาะเอ้ย
เอาหมูก็ได้